อย่างนี้ก่อน เรากับพรรคเพื่อไทยเป็นคู่แข่งขันกันภายใต้กติการะบอบประชาธิปไตย นะครับเราเป็นคู่แข่งขันกัน เราอยากเอาชนะพรรคเพื่อไทยภายใต้กรอบกติกา ในระบอบประชาธิปไตย แต่เราจะไม่ทำในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ชั่วช้าสามานฉีกกติกาในระบอบประชาธิปไตยเพื่อให้เราชิงอำนาจมาจากพรรคเพื่อไทยไม่อย่างนั้นเนี่ยบ้านเมืองนี้สงบไม่ได้
อืม
แล้วผมตั้งคำถามถ้าเกิดผมไปสยบยอมกับเทวดาธิปไตยเนี่ยยอมให้เขาเชิดยอมให้เขาบงการและยอมเป็นเครื่องมือของเขาในการทำลายพรรคเพื่อไทยโดยที่ไม่สนใจระบอบไม่สนใจกติกา
ครับ
แล้วพรรคประชาชนได้อำนาจมา เราก็ต้องทำไงก็ต้องถูก ไอ้เทวดากลุ่มเนี้ยสนตะพายและก็เชิดอยู่ดีก็ไม่สามารถบริหารราชการแผ่นดินไม่สามารถขับเคลื่อนนโยบายตามที่ให้คำมั่นไว้กับประชาชนได้สุดท้ายต้องทำตามนโยบายที่เทวดาอนุญาตให้เราทำ
ครับ
แล้วสุดท้าย มันเรียกว่า ระบอบประชาธิปไตยได้อย่างไรอ่ะ
อืม
ดังนั้นเราไม่เอา เราเป็นคู่แข่งกับพรรคเพื่อไทยเราอยากจะเป็นรัฐบาลแทนพรรคเพื่อไทยแต่ ย้ำตรงนี้ต้องอยู่ภายใต้กรอบกติกาของระบอบประชาธิปไตย ไม่เอาวิธีการชั่วช้าสามานไม่เอาวิธีการที่ นอกรีดนอกระบอบประชาธิปไตยเราไม่เอา
ครับ อืม
อย่างถ้าเราทำอย่างนั้นไม่ยั่งยืน
หรือใช้ทางรัฐด้วยระบบเทวดาธิปไตย
กวักมือเรียกทหารมารัฐประหารไม่เอาหรืออยู่ดีๆไปร่วมหัวจมท้ายกับไอ้พวกนักร้อง
ครับ
แล้วก็คอยฟังใบสั่งของเทวดาคอยชงเรื่องคอยประสานเสียงคอรัส
อืม
เพื่อ เอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับเหล่านักร้อง กับกลุ่มองค์กรบางองค์กรในการจัดการกับพรรคเพื่อไทย
ครับ
อย่างนี้เราไม่ทำเพราะสุดท้ายถ้าเราได้อำนาจมาก็อยู่ภายใต้ระบบนี้เหมือนเดิมถูกปะ
ครับ อืม
แล้วเราทำงานเพื่อประชาชนได้ยังไงอ่ะ
อืม
อยู่ดีเราบอกเราอยากจะปรับปรุงสวัสดิการไอ้เงินสวัสดิการผู้สูงอายุเกิดอยู่ดีเทวดาสั่งมาว่าไม่ให้ทำ
ครับ
เราฝืนจะทำปุ๊บเอานักร้องไปร้องเรา
อืม
เหมือนเดิมปะ
อืม
ถูกไหมอยู่ดีเราบอกว่าเราอยากจะปรับปรุงโครงสร้างของ เรื่องของพลังงานเพื่อให้ประชาชนเนี่ยจ่ายค่าธรรมเนียมหรือค่าใช้จ่ายด้านพลังงานที่เป็นธรรมอยู่ดีเทวดา
ครับ อืม
ซึ่งเป็นกลุ่มทุนศักดินาโทรมาแล้วบอกไม่ให้ทำ
เออเออ
อ้าวไม่ทำยังฝืนทำเอานักร้องไปร้อง
ครับ
สุดท้ายมันติดหล่มเหมือนเดิมอ่ะถูกป่ะ
อืม
เราไม่สามารถทำนโยบายอะไรที่ ตอบโจทย์ประชาชนตามที่เราได้ให้คำมั่นตอนหาเสียงได้เลยอ่ะ
ครับ
เราก็กลายเป็นพรรคตบัดสัตว์